สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ตาชนบทมาแล้ว มาอัปเดตดอกไม้ให้ดู อยากจะมาเกี่ยวหญ้าแต่เห็นดอกหางสุนัขจิ้งจอกมันบานแล้ว ยายจะไปถ่ายให้ดูหน่อย บานนิดๆ สุนัขจิ้งจอกหางสุนัขจิ้งจอก มีสีชมพูสีม่วงสีขาว นี่ นะคะ สวยเนาะดอกนี้ยายชอบชอบเนี่ยมันก็จะ ขึ้นเรื่องลงสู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 งมานี่ยังไม่บานหรอก มาให้ดูนิดนึง <laughs> ดูยายเอาโบตันมาปลูกตรงนี้ <laughs> ก็นี่ออกดอกอันหนึ่ง สองอัน เดี๋ยวให้เขาบานก่อน ยังไม่บานมากนนตรงโรงรถ หน้าบ้านเดี๋ยวยายจะไปถ่ายให้ดูบานใหญ่แล้วตรงนั้นมันอุ่นมั้ง นี่ เอ้ย อัปเดตดอกไม้ยายจะไปเกี่ยวหญ้าก็เลยถ่ายให้ดูหน่อยแป๊บหนึ่ง เมื่อกี้แดดไม่ออกยายมาถ่ายยายว่าจะถ่ายให้ดูตอนแดดไม่ออกมันจะดูสวยสวย แดดออกมันสะท้อนอ่ะยายมองไม่เห็น มันก็เลยไม่รู้ว่ามันสวยหรือเปล่า เนาะ นี่เห็นไหม สวยชอบเหมือนกันนะเนี่ย ปลูกไว้โหแต่ก่อนเยอะหนูกินหมดน่าเสียดาย อันนี้ก็เริ่มสวยแล้วตรงนี้ใหญ่ ไป เดี๋ยวจะพาไปเกี่ยวหญ้า เอ้ยโบตัน ดูดิดูหญ้า ดู เห็นไหมที่ยายเกี่ยววันนั้น ไม่เห็นรอยเกี่ยวเลย <laughs> เกี่ยวไปวันนั้น ไม่เห็นมีรอยที่ยายเกี่ยวเลยนี่เห็นไหม เอ้ยนี่ไกลจะมาแล้ว อันบานก่อนมันร่วงหมดแล้วโบตันน่ะ นั่นเดี๋ยวยายจะพาเข้าไปดู <laughs> ไม่ใช่ร่วงมันเริ่มร่วงแล้ว พาเข้าไปดู ดูดิขนาดอากาศเย็นๆนะเพื่อนๆใครจะขยันผูกว่าให้ยายผูกเห็นไหมนี่ ดอกแรกเนี่ยดอกเนี่ยนี่ดอกนี้ที่เขา ไอ้นั่นก่อนเพื่อนนี่ เห็นไหมขนาดอากาศเย็นนะ ถ้าอากาศไม่เย็นนะ ไปหมดแล้ว สวยนะ เดี๋ยวจะมีสีชมพู อ่อนๆสีขาวนะ ถ้าผูกรวมกันมันก็สวยแต่ว่ามันมีอยู่กอเดียวยายก็เลย ขี้เกียจผูกแล้ว ตรงเนี้ย เพราะว่ามัน บานก่อนเพื่อนมัน เนี่ยมันก็จะร่วงอะ นี่ ผูกไปมันก็จะเป็นพุ่มสวย นี่ดู นึกภาพไว้ก่อนถ้าเกิดมันบานหมดนะนึกภาพไว้ก่อน นี่ไงแบบนี้ไงนี่เดี๋ยวจะผูกนี่ พอไอ้นั้นมัน บานก่อนเพื่อนขี้เกียจทำอันนี้มันบานพร้อมกันแล้วมันดูสวยงามไงก็เลยรอผูก พร้อมกัน อู้ยอันนี้บานหมดแล้วก็สวยนี่ สวยนะเพื่อนๆอุ้ย หอมหอมสะออนหลายเลย ดูดิดอกนี้ยังอยู่เลยดอก โบตันบานที่หลัง ร่วงไปหมดแล้ว เนี่ยแถวนี้ก็เกี่ยวไปรอบหนึ่งแล้วดูดิ <laughs> เกี่ยวไปรอบหนึ่งแล้ว นี่จะมาเกี่ยวรอบนี้ก่อนที่โบตันจะออกดอก ไม่ค่อยออกดอกเลยปีนี้โบตันดูสิอันนี้แค่2 ดอกเอง เนี่ยเกี่ยวตรงนี้ต้องใช้แรง กลัวร่วงลงไปนี่ ไม่ออกดอกเลยปีนี้อันนี้ก็แค่2-3 ดอกเอง มันร้อนมั้งหรือว่ามันแรงหรือว่ามันอะไรมีแต่ต้นไม่มีดอกนี่เหมือนกันนี่ไม่มีดอกเลย เนี่ยเจอไอ้นั่น มันไอ้นั่นแล้วมันเกรินแล้วมันเจอหนาวนี่ มันไม่บานมันไม่มีดอกแล้วนี่มัน ตายไปแล้ว แสดงว่ามันเจอหนาวมั้งเพื่อนๆคิดว่านะนี่ ไม่มีดอกเลย มันคนละสายพันธุ์กันนะเพื่อนๆนี่ คนละสายพันธุ์กัน โอ้ทางโน้นมีหนู นี่มี มันคนละสายพันธุ์กัน นี่ ยายว่ามาปลูกให้มันชิดกันเลยไหมเนี่ยปลูกเสริมอีกปลูกตรงนี้ ปลูกตรงนั้นปลูกให้มันเป็นรั้วไปเลย ให้มันชิดกันไปเลยดีไหม ขยายยายขยายก็ไม่รู้จะไปปลูกที่ไหนไง เอาให้มันเป็นแนวไปเลยชิดกันไปเลย นี่องุ่นเจอผลกระทบ เป็นยังไงเนาะองุ่นปีนี้ เนี่ยดูสิ นี่ วันเดียวนะ งู เห็นไหมนี่อุ้ยถ้ามันบานถ้ามันออกดอกมาก็สวยดอกป๊อปปี้นี่เยอะแยะเลยนี่ เห็นไหมเวลาเกี่ยวหญ้าก็คอยระวังเสียดายดอกไม้นี่ มันไม่ได้แบบตรึดไปเลยนะ ไหนแถวนี้ยายก็ปลูกนะโบตันไปไหนหมดล่ะ โบตัน ปลูกมันกันอยู่นะ มันแรงด้วยแหละเนาะ เวลาปลูกนะยายก็ปลูกคือมันไม่ได้รดน้ำนะ ปลูกทิ้งไว้ โบตันเนี่ยไม่ได้รดนะ รดอยู่ใหม่ๆนะสักโอ้ย 2-3 รอบเนี่ย แล้วก็ทิ้งไว้เลย ทุกอย่างนะเพื่อนๆจะให้ยายปลูกรดน้ำมันเป็นไปไม่ได้เนาะแบบมันเยอะเกิน จะไปเอาน้ำที่ไหนมารดล่ะ ไม่ได้มีน้ำบ่อน้ำอะไรนะน้ำประปารดไม่ไหว เสียงนกเจี้ยวเจ้าเจี้ยวเจ้าเจี้ยวเจ้านะ เดี๋ยวยายขอเกี่ยวหญ้าก่อนเดี๋ยวเกี่ยวหญ้าเสร็จเดี๋ยว จะไป เข้าสวน ยายเกี่ยวให้ดูนิดนึง ถ้าอยากให้สวยนะเพื่อนๆก็ต้องเลือกเกี่ยว นะถ้าอยากได้ดอกไม้ เนี่ย ถ้าอยากได้ดอกไม้ก็ต้อง ค่อยๆทำ <laughs> ถ้าไม่อยากได้ดอกไม้ก็ เอาแบบพรวดพราดพรึบไปเลยเนี่ยอันนี้มันกระดอกหญ้าเนี่ยสีม่วงๆ เนี่ยเห็นไหมสีม่วงๆเนี่ย กระดอกหญ้าเนี่ยก็อยากได้ ทุกอย่างมันเป็นดอกหญ้าหมดเลยเนี่ย นะแม่ยายจะให้ดู แม่ยายจะให้ดูแป๊บนึง เห็นไหมเนี่ย มันก็ดอกหญ้าแต่นี่ดอกเนี่ยมันยังไม่บานเนี่ยดอกป๊อปปี้แต่ก่อนโอ้โหตรงนี้เต็มเลยสวยสวย เนาะ อยากให้สวยก็ต้องเลือก <laughs> ต้องเลือกเกี่ยวนะ ดูเอานะแถวนี้นี่ ก็จะเกี่ยวไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ นี่นะคะก็จะได้ประมาณนี้ เกี่ยวทีละนิดทีละหน่อยเพราะว่า เราเลือกเอา สวยๆก็เอาไปให้แกะกินนี่เดี๋ยวจะไปเอาไปให้แกะกิน เนาะ ก็ วันนี้ก็ได้ไป แค่นี้ ไปถึงดอกไม้นู่นนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เอาไปให้เสร็จ เนี่ยเดี๋ยวต่อไปก็เดี๋ยวค่อยมาดูนะตรงที่ยายเกี่ยวแล้วนี่ดอกไม้ทั้งนั้นเลยนี่ มาดูกัน โบตันไม่บานปีนี้ ไม่ค่อยมีเพราะว่าน่าจะเป็นเพราะมันแล้ง ไป เดี๋ยวไปเอายาไปให้แกะกินเดี๋ยวไปเอา ไอ้นั่นมา เอารถมาใส่ เดี๋ยวก็ได้เวลากินข้าวเที่ยงแล้ว สวยแล้วเริ่มสวยเริ่มมองเห็นละ อันนี้ตำแย ตำแย ถ้าแห้งนะถ้าแห้งอ่ะโอ้ยแกะกินดีดีตำแยนะแต่ถ้าว่าสดสดเขาไม่กินมันคันมั้ง แต่ถ้าแห้งนะกินดีดี ได้เต็มรถแล้วไป ได้เต็มคันรถแล้ว นี่นะคะไปได้เต็มคันรถแล้วนี่ทางนี้ เดี๋ยวแฟนยายแถวๆนี้เดี๋ยวให้แฟนยายใช้เครื่องตัดนี่ ไม่ต้องเกี่ยวยายเกี่ยวแต่รอบต้น องุ่น นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาต่อทางนี้ เดี๋ยวตอนบ่ายๆบางทีอาจจะไปเข้าสวนผัก <laughs> วิ่งหน้าวิ่งหลังตรงนี้ได้นั่งเกี่ยวเขายังชั่วหน่อยอันนี้ ก้มเกี่ยว ปวดหลังยืนไม่ตรงด้วย ที่มันไม่เสมอเนาะเนี่ยด้านนี้จะเมื่อยหน่อย ยายจะเอา หางโอ้ยตอนยายรื้อรั้วออกใหม่ๆนะ ดอกหางสุนัขนะโอ้ยเต็มสวยมากเลยเพื่อนๆดอกหางสุนัขจิ้งจอก แต่หนูมากินหมดน่าเสียดาย นะ ไปแค่นี้แหละเพื่อนๆเนาะ คิดถึงคิดถึงคิดถึงแม่ยายจะไปเข้าสวน ไปเก็บ ผักกินข้าวกัน กินข้าวเที่ยงกัน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ เมียฝรั่งยายต๊ะชนบทด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาด คลิปต่อๆไปนั่นพูดตามเขาทุกอย่าง <laughs>